ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆที่มาทำงานร้านเราอ่ะเป็นคนไทยทุกคน ถูกต้องตามกฎหมายทุกคน
ก้าวออกเลย
เออขาออกเพ้นยานก็จะโพสอยู่โพสกันนะมา พูดไทยได้ทุกคนเดี๋ยววันที่หนึ่งจะให้ร้องเพลงชาติทุกคนก่อนทำงาน
บัตรประชาชนไทยทุกคน
ใช่ อายุยี่สิบปีขึ้นไปเป็นคนไทย สัญชาติไทย หน้าตาเกาหลี
อาจจะมีเชื้อชาติมีมีบางคนเป็นลูกครึ่งนะ
มีลูกครึ่งอังกฤษ
ลูกครึ่งอังกฤษแล้วลูกครึ่งญี่ปุ่น
ลูกครึ่งอังกฤษ
ลูกครึ่งญี่ปุ่น
เราไม่เอา
กูบิกีมากหลายลูกครึ่งญี่ปุ่น
คนนอกระบบเพราะว่ามันผิดกฎหมายเราเอาแต่คนถูกกฎหมาย
ประมาณนี้นะครับบอส
ผีอำมากหน้าฉันแบบผีอำมาก ไทยกระสานได้แร่ปื้อๆเฮาเฮ็ดอย่างเฮาเฮ็ดถูกกฎหมายพี่น้องเพราะว่าคนสร้างกะหลายคนนักกะหลายคนทาสิ กะหลายเพราะแล้วเขาต้องเลือดเขาต้องถือต้อง เขาว่าอย่างมากเขาก็ได้เบิร์ดเขาก็มี
มายา
ตอบได้เบิร์ด แหงมีแต่คนปองลายเขานี่เขาต้องห้ามมีหยังผิดเลยล่ะห้ามซิกแซกเลยล่ะ ต้องตรงไปตรงมายัง ฉะฉาน อืม เพราะแล้วเขาสิมา อิมบรึบึมบัมอะไร เด็กในร้านทุกคนต้องทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายตามระบบระเบียบของกฎหมายพื้นฐานกฎหมายของคนไทย คนหมั่นไส้ก็เยอะ เราก็รู้อยู่เพราะเรามันหน้าหมั่นไส้ ขอโทษทีเรามันหน้าหมั่นไส้ เปิดโอ้ลืมเปิดอันนี้วะป้ายุบไฟคือบอกเขา
โรบินสันสกลนคร
ตอนนี้น้องโฟกกำลังดังมากใน ต่อต่อ เต็มไปหมด น้องโฟกจะต้อง ต่อไปเนี้ยที่ฟินคลับเราอ่ะไม่ได้แค่มายืนฟอร์นะมันจะมีรอบพิเศษคือ เราจะทำเป็น โชว์จากน้องๆ host เออ โชว์น้อง host คือคนที่ร้องเล่นเต้นได้ ทุกวันศุกร์จะมีโชว์จากน้อง host โชว์พิเศษนั้นนั้นลากแบ้วๆสามคนสี่คน ขาดมากคนที่แบบ พิเศษพิเศษ มีความสามารถเฮ็ดได้ ทุกวันศุกร์โชว์พิเศษจากน้อง host พอดีพี่น้องโชว์น่ารักบอกเลยฟินแน่นอน ป๊าดบอกอย่างมากก็เป็นแต่ สนใจเบอร์ได้พี่น้องเพราะเราจะเตรียมตัวเตรียมเงินพร้อมเด้อ โอเคนะครับขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับตอนนี้เหมือนมาขอเพลงเข้าเวรรอบจังหวะโจโจ้หน่อยบอสร้องหน่อยท่านเราว่าไงวะ
เข้าเวรรอ
เข้าเวรรอปะ
อ๋อ วิ เพลงนี้ออมอยู่ดิ อันลองคอนเสิร์ตมันบอโจเนี่ยมันเป็นเรื่อยๆดูหนังฟังเพลงดีกว่าฮ่าฮ่าเอา
มันมีสามชายอยู่
อยากดูจ้า
ลืมข้าววันท่านในกรอกอย่าง
จังหวะ
<laughs> เมื่อจิต
อยากดู
กรอกอีกชั่วโมงหนึ่ง ข้าม
ความเราใครพอดี
โอ้
ห้องหนองคายแล้ว
ไม่ได้
กรอกแน่บางๆกับเฮ็ดแน่ จะไปหาผู้สาวหลายจะโทษหาผู้สาวหลาย
ไปหาเรื่อง
ยูฟินครับกับเป็นข้อให้เขา ได้เห็นกันเบอร์ประเทศไทย เดี๋ยวที่เรามีแฟนทุกคนเราก็เลยแบบว่าไม่ได้คอ พี่น้องโอเคเด้อขอขออนุญาต ลงไหลก่อน เจ็บคอแล้วเก็บเสียงมาลองเพลงมาแรงพี่น้องบ๊ายบายกล่องละร้อยนะจ๊ะฮี